สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงโรงเรียนนานาชาติหลงหวายนะคะ ก็คือโรงเรียนม.ปลายนะคะ ในประเทศจีนค่ะ มีนักเรียนถามเรื่องเรียนต่อม.ปลายในประเทศจีนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ วันนี้พี่ก็เลยเอาโรงเรียนนี้มาฝากนะคะ โรงเรียนหลงหวายนี้นะคะ อยู่ในเมืองจูจี้มณฑลเจ้อเจียงนะคะ ก็คืออยู่ในมณฑลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะคะ เป็นโรงเรียนประจำนะคะ ก็คือน้องๆจะต้องอยู่แล้วก็ต้องพักต้องกินต้องแบบใช้ชีวิตเรียนหนังสือในโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนี้นะคะมีนักเรียนทั้งหมดประมาณ 15,000 คนนะคะ ซึ่งจะมีนักเรียนไทย นักเรียนต่างชาติ นักเรียนจีนอยู่ในโรงเรียนนี้นะคะ แต่ว่าปกติแล้วอะค่ะ นักเรียนจีนกับนักเรียนต่างชาติจะเรียนแยกกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโรงเรียนเดียวกันก็ตามค่ะ เพราะว่านักเรียนจีนนะคะ เขาจะเรียนในโปรแกรม international program นะคะ ก็คือโปรแกรมเรื่อง A level นะคะ ที่เขาจะไปเรียนต่อพวกประเทศอังกฤษอเมริกานะคะ ซึ่งค่าเทอมก็จะอยู่ที่ 73,000 หยวนนะคะ ต่อปีค่ะ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ จะอยู่ที่ 365,000 บาทเลยนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวค่ะ ถ้ารวมค่ากิจกรรม ค่าเสื้อผ้านักเรียนนะคะ ต่างๆนะคะ ก็ต้องเตรียมกันประมาณสัก 400,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นภาคอินเตอร์ของเขาค่ะ สำหรับน้องๆนักเรียนต่างชาตินะคะ ที่จะไปเรียนภาคปกติของทางโรงเรียนนะคะ ค่าเทอมก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะ อยู่ที่ 55,000 หยวนนะคะ หรือว่า 275,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ารวมกับเป็นค่ากินอยู่อะไรต่างๆนะคะ ทั้งหมดจะตกอยู่ประมาณ 300,000 ต้นๆต่อปีค่ะ ซึ่งถามว่ามีทุนไหมนะคะ ความจริงก็มีทุนนะคะ คือเขาก็มีตั้งทุนให้สำหรับน้องๆที่เรียนดีนะคะ หรือว่าน้องๆที่สามารถสอบเข้าปักกิ่งชิงหวาได้นะคะ ก็จะมีทุนให้เป็นพิเศษค่ะ แต่ความจริงแล้วพี่ก็แนะนำน้องๆที่จะมานะคะ ต้องเป็นน้องๆที่พร้อมที่จะใช้จ่ายนะคะ ซึ่งการเรียนของที่นี่นะคะ ก็คือว่าในปีแรกค่ะ ถ้าน้องๆที่ไม่มีคะแนน HSK 4 นะคะ ปีแรกจะเป็นการปรับภาษาพื้นฐานในโรงเรียนนะคะ แต่ก็จะมีคะแนนพวกคณิตวิทย์ต่างๆให้นะคะ ก็คือน้องๆไม่ต้องซ้ำชั้นค่ะ แต่แค่ต้องหนักไปทางภาษาจีนนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนมีภาษาจีน HSK ระดับ 4 180 ขึ้นไป 180 คะแนนขึ้นไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนต่อเป็นระดับชั้นได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นรูปถ่ายหอนะคะของน้องๆนะคะ ซึ่งพี่เองก็เคยไปดูแล้ว ก็คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวค่ะ อันนี้เป็นโรงอาหารนะคะ ซึ่งแต่ละมื้อนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็สามารถตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ แล้วก็แต่ละสัปดาห์นะคะ ก็จะมีอาหารที่หลายๆสัญชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ น้องๆจะได้ไม่เบื่ออาหารด้วยนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะ เขาเปิดรับนักเรียนต่างชาติมาค่อนข้างนานแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าการดูแลคุณภาพการศึกษานะคะ จะค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปเช็คโรงเรียนนี้ได้นะคะ หรือถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่อี้ได้เลย หรือว่าคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย